โบนัสข้อที่ 3 ของ Top Up to Rich ครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบนัสที่ มีความสำคัญมาก ๆ ครับ เพราะจะสามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด โบนัสข้อนี้ชื่อว่าโบนัสธุรกรรม เกิดจากการนำระบบ ITS ไปใช้ในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือทั้ง 3 เครือข่าย รวมทั้งการชำระค่าแพ็กเกจโปรโมชั่นของโทรศัพท์มือถือ แบบราคาประหยัดที่ทาง Top Up to Rich ได้ไปดีลมาจากโอเปอเรเตอร์ต่างๆ และยังสามารถใช้ในการชำระ ค่าสินค้าและบริการต่างๆ กับร้านค้าที่นำมาเชื่อมต่อกับระบบ ITS ผ่านแอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay ซึ่งเมื่อสมาชิกชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆ ด้วยระบบ ITS ร้านค้าเหล่านั้นก็จะมอบส่วนลดมาให้กับ Top Up to Rich Top Up to Rich ก็จะนำส่วนลดเนี่ยแหละครับ มาคำนวณเป็นคะแนน และนำคะแนนมาคำนวณเป็นโบนัส และจ่ายให้กับสมาชิกทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไปครับ วิธีการคำนวณโบนัส ระบบ ITS จะแปลงผังองค์กรแบบ Binary 1 แตก 2 ให้เป็นผังแบบ Uni Level ซึ่งเป็นการเรียงลำดับเป็นชั้นๆ ตามสายเลือดนะครับ คน 10 คนที่ท่านเป็นผู้แนะนำ นะฮะไม่ว่าจะนำไปวางไว้ส่วนไหนขององค์กรในผัง binary ก็จะถูกดึงขึ้นมาเรียงเป็นชั้นที่ 1 ของท่านนะครับ เรียกว่าชั้นลูก และเมื่อลูกมีการไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 คน ก็จะกลายเป็นชั้นหลาน 100 คน และเมื่อหลานมีการไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 คน ก็จะกลายเป็นชั้นเหลน 1,000 คน เมื่อเหลนไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 คน ก็จะกลายเป็นชั้นโหลน 10,000 คน กลายเป็นชั้นลื้อ 100,000 คน เป็นชั้นล่ำ1ล้านคน เป็นชั้นรวย 10 ล้านคน แล้วเป็นชั้นโลด100 ล้านคนครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะรับโบนัส ลึกถึง 8 ชั้น รวมตัวท่านเองเป็น 9 ชั้นนะครับ ซึ่งรายได้ข้อนี้เกิดจากการที่ทุกคนใช้ระบบ ITS ในการชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้ต้องกินต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้วทุกวัน สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือ ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือ และทุกคนต้องการเลือกใช้โปรโมชั่นในราคาประหยัด และเมื่อทุกคนชำระค่าบริการ ด้วยระบบ ITS ระบบ ITS จะนำส่วนลดมากำหนดเป็นคะแนน ในกรณีของการจ่ายโปรโมชั่นโทรศัพท์มือถือ 279 บาท จะมีคะแนนอยู่ 10 คะแนน ระบบ ITS จะเอาคะแนนที่เกิดขึ้นมาคูณ 10% แล้วจ่าย 9 ชั้นครับ ซึ่งผมจะอธิบาย ให้ทุกท่านได้เข้าใจ ว่าท่านจะสามารถมีรายได้ แบบไร้ขีดจำกัด จากโบนัสข้อนี้ได้อย่างไร เริ่มต้นจากตัวท่านเป็นชั้นแรก ท่านชำระค่าบริการ 279 บาท ก็มี 10 คะแนน เมื่อเอา 10% ไปคูณ ก็จะได้ส่วนลด 1 บาท ท่านไปชวนลูก 10 คนครับ ลูกคือชั้นที่ 1 ท่านก็ได้รายได้จากชั้นลูก 10 บาท ลูกไปชวนหลาน100 คน ท่านก็จะมีรายได้จากชั้นหลาน 100 บาท หลานไปชวนเหลน1,000 คน ท่านก็จะมีรายได้จากชั้นเหลน1,000 บาท เหลนไปชวนโหลน10,000 คน ชวนลือแสนคน ชวนล่ำล้านคน เพียงแค่ 6 ชั้น ท่านก็จะมี database ของคนจำนวนมากถึง 1,111,110 คนนะครับ แต่ชั้นที่ 6 เขาก็ต้องไปชวนต่อให้กับคนที่เขารู้จักอีกคนละ 10 คน ก็เกิดเป็นชั้นที่ 7 10 ล้านคน และเมื่อชั้นที่ 7 ไปชวนต่อก็จะกลายเป็นชั้น 8 100 ล้านคนครับ จะเห็นว่าท่านสามารถที่จะเป็นเจ้าของฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่จุผู้คนได้มากกว่า100 ล้านคนครับ เอาแค่ชั้นที่ 6 ก็พอ ถ้าทุกคนค่าโทรศัพท์มือถือคนละ 279 บาท ท่านก็จะได้รับรายได้ 1,111,111 บาท ทุกเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยครับ Top Up to Rich ยังเปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคน ได้มีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดที่มั่นคงยั่งยืน ด้วยการสร้างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า T2R Shop and Pay ครับ แอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay นั้นนะครับ เหมือนกับแอปพลิเคชัน Lazada Shopee หรือ Alibaba ที่หลายๆคนรู้จัก แต่สิ่งที่ Top Up to Rich มองการไกลไปมากกว่านั้นก็คือแอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay คือ Marketplace ที่สามารถที่จะนำร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบบออนไลน์ หรือร้านค้าแบบออฟไลน์ ทุกร้านค้าบนโลกใบนี้ มาเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า อุปโภค และบริโภคต่างๆ ที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องซื้อกินซื้อใช้ ในชีวิตประจำวัน หรือจะเป็นโรงแรมที่พักรีสอร์ทที่ทุกคนเคยจองผ่านเว็บไซต์ Agoda รวมทั้งร้านค้าแบบภัตตาคาร หรือแม้แต่ร้านขายของรถเข็น เช่นร้านไอศครีมรถเข็น ร้านลูกชิ้นรถเข็น แม้แต่หาบเร่แผงลอย หรือแผงขายผัก แผงขายปลาขายหมูขายเนื้อในตลาดสด รวมทั้งร้านขายของชำ ร้านนวด คาแคร์ และทุกๆธุรกิจ ก็สามารถที่จะนำมาเชื่อมต่อกับระบบ ITS ได้ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งร้านค้าต่างๆ ที่นำเข้ามาร่วมกับระบบ T2R Shop and Pay นั้น ไม่ต้องเสียค่าบริการใด ๆ ทั้งสิ้น ร้านค้าเหล่านี้สามารถที่จะมาเชื่อมได้ฟรี โดยที่สมาชิก Top Up to Rich เป็นผู้เชิญชวนและแนะนำให้ร้านค้าเหล่านี้เข้ามาเชื่อมกับระบบ สิ่งที่ Top Up to Rich ต้องการก็คือ ส่วนลดที่ทางร้านค้ามอบให้ในกรณีที่สมาชิก Top Up to Rich ได้ซื้อสินค้าและบริการ โดยจ่ายผ่านระบบ ITS Top Up to Rich จะนำส่วนลดที่ร้านค้ามอบให้มากำหนดเป็นคะแนน แล้วนำคะแนนมาคำนวณเป็นโบนัส สมมุติว่าทุกคนซื้อสินค้าและบริการ ในระบบ T2R Shop and Pay โดยเฉลี่ยแล้ว 100 คะแนนต่อเดือน ระบบ ITS จะคำนวณโบนัสโดยเอา 100 คะแนนคูณ 10%จ่ายตามแผนการตลาด 9 ชั้น ซึ่งเรียงกันแบบสายเลือด ลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลด ตามผังแบบ Uni Level ส่วนอีก 10%ที่เหลือ ระบบ ITS ก็จะจ่ายให้กับผู้ที่แนะนำเอาร้านค้าต่างๆ เหล่านั้น มาเชื่อมกับระบบ ITS ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสมาชิกท่านไหนที่นำร้านค้ามาเชื่อมกับระบบ ITS สมาชิกท่านนั้นก็เปรียบเสมือนกับได้เป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าเหล่านั้นนั่นเอง เพราะทุกยอดขายที่เกิดขึ้น สมาชิกท่านนั้นก็จะมีส่วนในการที่จะได้รับผลตอบแทน 10%ของคะแนน RV ที่เกิดขึ้นทุก transaction ดังนั้นหน้าที่ของสมาชิกที่นำร้านค้ามาเชื่อม ก็คือช่วยกันโฆษณาและโปรโมทร้านค้าที่ท่านนำเข้ามาเชื่อม ให้สมาชิก Top Up to Rich ทุกคนได้รู้จัก และไปซื้อสินค้าบริการจากร้านค้าเหล่านั้น มาดูกันว่าถ้าทุกคนซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้า ด้วยระบบ ITS คนละ 100 คะแนน ท่านจะได้ส่วนลดจากตนเอง 10 บาท ได้จากชั้นลูก 10 คน 100 บาท ได้จากชั้นหลาน100 คน 1,000 บาท ได้จากชั้นเหลน1,000 คน 10,000 บาท ได้จากชั้นโหลน10,000 คน 100,000 บาท ได้จากชั้นลื้อแสนคน 1 ล้านบาท ได้จากชั้นล่ำล้านคน 10 ล้านบาท เป็นยังไงบ้างครับ เพียงแค่ 6 ชั้นเท่านั้น ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ถึงเดือนละ 10 กว่าล้านบาท นี่ยังไม่รวมโบนัสที่เกิดจากโบนัสบริหารทีม เดือนละ 2,250,000 บาท และโบนัสที่เกิดจากการจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือ อีกเดือนละ 1 ล้านกว่าบาทนะครับ รายได้มากมายมหาศาลขนาดนี้ ท่านไม่สามารถที่จะหาได้จากธุรกิจทั่วไปตามท้องตลาดหรอกครับ แต่เนื่องจาก Top Up to Rich เป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของในเทคโนโลยีที่ Top Up to Rich ได้สร้างขึ้น ท่านจึงสามารถที่จะสร้างรายได้มากมายมหาศาลเช่นเดียวกับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย